พระโตยังนำอยู่นิดๆเลยจ้า ยังนำอยู่พรพระโตเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานรอดูว่าจะนำไปถึงไหนตามไปด้วยเทพศรีจันทร์หนึ่งก็ไม่ยังไงจะแซงได้หรือไม่ได้
เอาละครับเรื่องน้ำที่สามพร้อมได้แก่เริ่มขอเลยขอ ผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับอีกสักครู่จะได้แจ้งว่าใครมาที่หนึ่งที่สองจะเข้าไปเล่นในถ้วยกอ นะครับส่วน3 4นั้นเล่นถ้วยขอนะครับเชิญครับพี่หมาครับ ประกาศให้พี่น้อง
ประกาศผลการตัดสินในเที่ยวที่ 22 อย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการจุดตัดสิน โดยท่านกำนันภูวนัยก่อบุญครับ ประธานคณะกรรมการตัดสินเรือที่เข้าลำดับที่หนึ่งได้แก่เรือ พรพระโต
พรพระโตยังเข้าที่หนึ่ง
และเรือที่เข้าลำดับที่สองได้แก่เรือ เทพศรีจันทร์หนึ่ง
เทพศรีกันหนึ่ง
และเรือที่เข้าลำดับที่สามได้แก่เรือ เทพศรีจันทร์สอง
เทพศรีกันสอง
และเรือที่เข้าลำดับที่สี่ได้แก่เรือ สาวสวยประภัสสร
ก็สรุปนะครับเป็นนั้นว่าพรพระโต เทพศรีจันทร์หนึ่งนั้นไปชิงถ้วยกอส่วนทางด้านเทพศรีจันทร์สองแล้วก็สาวน้อยประภัสสรนั้นไปชิงถ้วยขอแล้วก็เตรียมตัวเลยนะครับสำหรับผู้จัดการทีม
รู้สึกว่าพร้อมเรียบร้อยแต่รอสัญญาณจากคณะกรรมการจุดไฟ
ครับ
รองน้ำหนึ่งมีนามว่านาคราช
จากบ้านนาแวงตำบลนาแวง
รองน้ำที่สองมีนามว่าโชคนาวา
จากบ้านนาลอนตำบลพระลาน
รองน้ำที่สามมีนามว่าพรเมฆแก้ว
จากบุงสวยเข็มราช
รองน้ำที่สี่ก่อนนอนมีนามว่าพรปู่เหมือน
ครับเป็นเรือดีเรือดังจากบ้านพระลาน
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมครับสี่ลำเรือเข้าทุ่นเป็นที่เรียบร้อยรอสัญญาณจากคณะกรรมการจุดปล่อยเรือ มาเลยจ้า
เอาละครับสำหรับเรือในเที่ยวที่ 23 ออกจากพ้นจุดปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอา 1 2 นะเข้าชิงชนะเลิศประเภทกอไก่ 3 4นะเข้าชิงชนะเลิศประเภทขอไข่และ4ร่องน้ำยังรักกันน้องกอดคอกันอยู่ยังดูไม่ออกบอกไม่ได้ร่องน้ำที่หนึ่งมีนามว่านาคราชจากตำบลนาแวงบ้านนาแวงหมู่ที่2ร่องน้ำที่2มีนามว่าโชคนาวาจากบ้านนาแวงบ้านพลานตำบลพลานร่องน้ำที่3มีนามว่าพรแม่แก้วจากบ้านบุกสวยเขียนไม่ได้ร่องน้ำที่4มีนามว่าพรปูเหมือนจากตำบลพลานทั้ง4ร่องน้ำ4ลำเรือยัง ออกบอกไม่ได้จะเบียดจะเสียดจะสีคู่ขี้สูสีกันออกไม่ได้เกณฑ์หนึ่งดูไม่ได้เกณฑ์สองเราไม่ได้เกณฑ์สามตามไม่ได้เกณฑ์สี่จะหนีตลอดรอดความได้ไม่ได้
เอาเลยเอาเลยแม่เอ๋แม่จ๋าบอกว่าเรื่องไหนไหนเที่ยวนี้ผายเด็ดผายเด็ดผายเสร็จผายสีสองอำเภอเขมราชกับอำเภอนาตาลใส่กันเข้าไปร่องน้ำที่หนึ่งมีนามว่านาคาราชร่องน้ำที่สองมีนามว่าโชคนาวาร่องน้ำที่สามมีนามว่าหอนแม่แก้วเอาเลยจ้าว่ายังไงร่องน้ำตอนน้ำที่สี่นั้นหอนปู่เหมือนจากบ้านผาลานผายเด็ดผายเด็ดผายเกษตรผายเกษตรที่ขึ้นมาต่างคนต่างผายต่างคนต่างเบ็ดต่างคนต่างเบ็ดต่างคนต่างเสร็จต่างคนต่างสีบอกว่าทั้งสามลำเรือคู่ขี้กันเหลือเกิน
เอาละครับพ่อเอ๋พ่อจ๋าพ่อเอ๋จ้าจ๋าว่ายังไงสามลำเรือยังคู่ขี้สูสีว่ายังไงพอปูเหมือนจะเบียดจะเสียดจะสีได้หรือยังไงตามมาเลยถอนแม่แก้วไม่ยอมเลื่อนออกขาสองยังคู่ขี้สูสีตามมาเลยโชคดามาก็คู่ขี้สูสีกันแล้วครับผ่านมา400เมตรจะได้ดูร่องน้ำที่สองครับโชคดาวาจากลาวันพลานะครับยังจะเป็นยังหนีตลอดแล้วพอไม่ได้ตามมาติดในเรื่องน้ำที่สี่ครับพอปูมาครับพอปูมาจากพลานยังขยับขยับเอาแล้วครับเรื่องน้ำที่สามพอไม่แก้เริ่มคอเลยคอ
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านรอผลจากคณะกรรมการจุดตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
ต้องรอลุ้นอีกแล้ว
เป็นเที่ยวนี้ไม่ดูลำบากใจเช่นเหลือเกินทำให้กรรมการจุดตัดสินนี้จะตัดสินใจยังไง ลูกนี้โอ้โห สุดยอดเลยทีเดียวมันเช่นเหลือเกิน
สามที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ ลำดับที่หนึ่ง ประโชคนาวา ลำดับที่สองพรประเหมือน ลำดับที่สามพรแม่แก้วและลำดับที่สี่นาคราชก็เป็นว่าเรือโชคนาวานะครับจากบ้านนารอนตำบลพระลานและก็เรือพรประเหมือน จากพระลานนะครับเข้าชิงชนะเลิศประเภทถ้วยต่อ เรือพรแม่แก้วแล้วก็เรือนาคราชนะครับเข้าไปชิงถ้วยขอ ให้ท่านนำลูกเรือของท่านนะครับ
มีนามว่าเทพศรีจันทร์สองจากพี่น้องสปป.ลาว มิตรประเทศ นะครับในรอบนี้
ต่อไปก็จะเป็นการชิงถ้วยขอ
แล้วก็ร่องน้ำที่สองนั้นสาวน้อยประภัสสรมิตรรักประเทศครับพี่น้องสปป.ลาว
มี 4 ลำ
ร่องน้ำที่สามพรแม่แก้วพี่น้องทาง ประเทศไทย ร่องน้ำที่สี่นั้นนาคราชจากประเทศไทย เอาครับเบามือพี่มาเตรียม ครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเข้าสู่บรรยากาศที่น่าระลึกใจน่าระลึกใจครับสี่ลำเรือเป็นเที่ยวที่สำคัญชิงถ้วยขอไข่ เอาละครับ ชิงถ้วยขอไข่สี่ลำเรือเข้าทุ่นเป็นที่เรียบร้อย เอาน้อยประพัดสอน ร่องน้ำสามแม่น้ำว่าผอแม่แก้วร่องน้ำสี่แม่น้ำว่านาคราชเรือสี่ลำและก็
จากรอคอยมานานเขาออกจากทุ่งจุดปล่อยไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผู้รักแข่งเรือชาวตำบลพะลานสำหรับเรือชิงประเภทขอไข่รุ่นไม่เกิน12คนผ่านประเภททั่วไปครับประจำวันที่ 20 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 ของปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ขององค์การบริหารส่วนตำบลพะลานเรื่องน้ำที่หนึ่งมีนามว่าเทพศรีจันทร์สองจากปากสะพานสปป.ลาวอาคาจุกะผู้มาเยือนร่องน้ำที่สองมีนามว่าสาวน้อยประพัฒน์สอนจากบ้านนาโคอาคาจุกะผู้มาเยือนจากพี่น้องสปป.ลาวร่องน้ำที่สามมีนามว่าพรแม่แก้วจากบ้านบุกซุยอำเภอเขมราชร่องน้ำที่สี่มีนามว่าพ่อโคราชจากบ้านนาเวงตำบลนาเวงอำเภอเขมราชเพราะสี่ร่องน้ำสี่ลำเรือยังเลือกกันหนองก่อนคนก็ดูมันไม่ออกตัวไม่ได้ว่าใครจะเป็นหมูใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่าใครจะเป็นนายอำเภอตามดูกันให้ดีๆนะจ๊ะ เอาตัดมาที่ร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สองนี่บอกว่าผู้ที่เป็นนักเตะครับบ้านพี่เมืองน้องสปป.ลาวนาโขกับนั่นปาตาผานใจเบิดเลยเดือนเลยเสียเลยสีที่เป็นมาบอกว่ารักกันน้องกอดกันไปเรื่อยๆพี่น้องปาตาผานกับพี่น้องนาโขหนีมาได้สองลำสู่ร่องน้ำที่สามแล้วตอนแม่แก้วกับนาคราชเป็นบอกรักกันมากอดคอกันไปเรื่อยๆสุดท้ายแล้วก็บอกว่าหนีได้หนีไปพี่น้องสปป.ลาวหนีแล้วจ้า พี่น้องจ๋าสองลำเรือว่ายังไงเทพศรีจันทร์สองจะหมดจะเรียนจะเขียนจะดีคู่ที่สูสีกับคนสามหนึ่งพันสองจากบ้านนาโขจะเย็นจะเย็นกอดคอหอมแก้มกันมา โอเคสีจันทร์สองแล้วก็สาวคนละพันหกยังรักกันน้องกอดคอกันอยู่เอาละครับคนละเรือคู่ขี้สูสีกันใครจะเป็นแชมป์ประเภทของใครตามดูคู่ขี้สูสีกัน เข้าเส้นชัย โอ้โห คนละคู่ยังกัน
ยังดูไม่ออก
วางแผนกันก่อน
ว่าใครเข้าเส้นชัยก่อนกันเนาะ
ดูชื่อว่าเมื่อกี้นี้เทพศรีจันทร์สองและก็สาว
ต้องรอประกาศเป็นทางการก่อน
น้อยประพัดสอนนี่
เอา ที่สามแล้วก็เข้า เส้นชัย ศักดิ์ศรีเหลือเกินในวันนี้
เอาละครับประกาศผลเที่ยวที่20รอบชิงถ้วยขอครับ
งาน
ชิงชนะเลิศถ้วยขอครับผลการตัดสินออกจากคณะกรรมการจุดตัดสินเป็นที่เรียบร้อยสี่ลำเรือ เรือที่เข้าลำดับที่หนึ่ง
ได้แก่เรือ
เทพศรีจันทร์สอง
จากพี่น้องปากตะพานสปป.ลาว
และเรือที่เข้าลำดับที่สองได้แก่เรือ
เรือ
สาวน้อยประพัดสอน
จากบ้านนาโพสปป.ลาว
และเรือที่เข้าลำดับที่สามได้แก่เรือ พรแม่แก้ว
จากบ้านบุงเชียวเขมราช
และเรือเข้าลำดับที่สี่ได้แก่เรือ
เรือ
นาครา
บ้านนาแวงหมู่ที่2ตำบลนาแวง ภายนอกที่
ต่อไปก็จะเป็นการชิงถ้วยกอ
กองการนะครับเพื่อเป็นเกียรติแก่คณะผู้จัดการแข่งขันเรือครับผมก็อยากให้ผู้จัดการเรือแนะนำลูกเรือของ
ที่จุดปล่อยอีกครั้งหนึ่งเป็นเที่ยวที่สำคัญเลยทีเดียว ร่องน้ำหนึ่งนั้นมีนามว่าพรพระโต ร่องน้ำที่สองมีนามว่าเทพศรีจันทร์หนึ่ง ร่องน้ำที่สองมีนามว่าพรปู่เหมือน และร่องน้ำก่อนนอนร่องน้ำที่สี่มีนามว่าโชคนาวา เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักท่านส่งสายตาไว้อย่ากระพริบตาเป็นเที่ยวสำคัญ เป็นเที่ยวที่ชิงชนะเลิศถ้วยกอไก่สี่ลำเรือสี่ร่องน้ำ นิ่งเลยครับนิ่งไว้ รอให้กรรมการจุดปล่อย บอกสัญญาณก่อน ทั้งสี่ลำเรือ ให้นิ่งไว้หัวเพียงหัว ท้ายเพียงท้าย ร้อยทั้งสี่ลำเรือ และสี่ลำเรือนั้นก็ ออกมาจ้า
ออกจากทุ่นจุดปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อเรือรอบชิงชนะเลิศถ้วยกอไก่ประเภททั่วไปขององค์การบริหารส่วนตำบลพระลานประจำวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ร่องน้ำที่หนึ่งมีนามว่าพรพระโตจากบ้านปากแซงเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเจ้าที่เจ้าทางร่องน้ำที่สองมีนามว่าเทพศรีจันทร์หนึ่งจากปากตาพานสปป.ลาวร่องน้ำที่สามมีนามว่าพรปูเหมือนจากบ้านพระลานร่องน้ำที่สี่มีนามว่าโชคนาลอยจากบ้านนาอร่อยตำบลพระลานทั้งสี่ร่องน้ำสี่ลำเรือจะรักกันหนอกอดคอกันอยู่ยังมือไม่ออกบอกไม่ได้เพราะสี่ร่องน้ำสี่ลำเรือออกมาด้วยเกหนึ่งดึงมาด้วยเกสองรองมาด้วยเกสามตามมาด้วยเกสี่
ตอนนี้แสงไม่พอแล้ว เริ่มมีปัญหาแล้ว
จะหนีตลอดรอดพ้นได้ไม่ได้
เอาเลยเอาเลยบอกว่าเซกันจะ ไปแล้วกับเรื่องนี้เป็นที่สำคัญเอาจ้ะร่องน้ำที่หนึ่งพรพระโตพรพระจากบ้านปากแซงยังมาอยู่เอาเลยจ้ะเทพศรีจันทร์จากบ้านปากตาผานยิ่งยังหลังเอาเลยพี่สูงที่ลงมาพ
แสงมันน้อยกล้องก็เริ่มมีปัญหาแล้ว
ปูเหลืองจากบ้านพะลาน ร่องน้ำที่สามยังเหนียว ยังเหนียวอยู่ เอาละจ้า เทพนาวา รู้สึกว่าจะหลุดนิดนึง แต่ว่าไม่สนใจ ตัดมาที่ร่องน้ำที่หนึ่งกับร่องน้ำที่สอง พรพระโตยังนำอยู่นิดๆ เลยจ้า ยังนำอยู่ พรพระโต เจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน ลองดูว่าจะนำไปถึงไหน ตามมาด้วยเทพศรีจันทร์หนึ่งก็ไม่ยอม ว่ายังไง จะแซงได้หรือไม่ได้
อันนี้ว่าดี มันสิไปคุยกันก่อนเลยครับ ก่อนเข้าเส้นชัย
เอาละครับ รอผลการตัดสินจากคณะกรรมการจุดตัดสินอย่างเป็นทางการ โอ้โห คู่คี่สูสีกันเหลือเกิน รอบชิงชนะเลิศสมควรแล้วครับ
สำหรับวันนี้นั้นก็เกมการแข่งขันนั้นก็ได้จบ
ปีหน้าน่าจะเป็นพรพระโตเนาะ เมื่อกี้นี้
ครับ ก็ส่วนประกาศผลนั้นก็ยกเครดิตไปที่กองอำนวยการเลยนะครับ ประกาศผลรางวัลชิงถ้วยก่อนเลยครับผม
ประกาศ
ครับ ประกาศข้างบนเลยครับ
ประกาศที่เวทีเลยนะครับ ขอบคุณท่านพี่วสันต์นะครับ พี่วาวีและทีมงานนะครับ ที่มาสร้างสีสันนะครับ ให้กับการแข่งขันเรือขององค์การบริหารส่วนตำบลพะลานด้วยดีนะครับ ถือว่า
การแข่งเรือก็ผ่านพ้นไปแล้วเนาะ ก็เดินออกไปก็ดูบรรยากาศ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มจะกลับแล้วเนาะ กลับบ้านแล้ว กว่าจะได้ดูจนจบเนาะ รอแล้วรออีกบางครั้ง สาวๆ จากไหนนอเนาะ กำลังจะกลับ บรรยากาศหลังแข่งเรือจบเนาะ กำลังจะกลับบ้าน ก็คงจะคึกคักต่อไปนะ คืนนี้คงจะฉลองกันเนาะ แชมป์